เพิ่งจะมีน้ำพี่น้องฝนมันก็ตก วางได้2มื้อนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับกับวิถี Channel กับอิหยังแนวคนอีสานเด้อครับ พาเบิ่งตรงประธานมีปลาครับ ฝนตก2มื้อล่ะ อู้ตรงอยู่หม้อง ไปเบิ่งนำกันครับถ้ามีปลาคอลง พอใส่เบ็ดแล้วเด้ครับนี่ แต่ว่าปลาจักสิมาแต่ไสดอกหวะ ส่วนมากก็สิออกนำสาล่ะครับ สาก็จักสิมีปลาบ่บุเพราะว่ามันแล้งคัก นี่เราก็มีน้ำมาครับ นี่ โอ้จะได้มาลองใส่เบ็ดอยู่ดอกเว้ย โอ้ล้นอยู่พี่น้อง ล้นจากจากจักหน่อยอยู่เด้อครับแต่ว่าแม่นหม้องตรงเด้อครับ พาไปเบิ่งน้ำพอได้ใส่เบ็ดบ่ เป็นตาใส่เบ็ดอยู่เดะครับ เข้าท่าเข้าท่า นี่ตรงเรา พามาเบิ่งก่อนครับว่ามีปลาบ่ เพิ่งจะน้ำมา ตรงแล้วครับผม มีปลาบ่บุ เบิ่งนำกันครับ โอ้โห เต้นดงๆอยู่ครับ ปลาหรือมันกบซั่นละ โอ้ยช่อนช่อน โอ้เอากระสอบแต่ว่าก็บ่พอกระสอบดอกว่าพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงเด้อครับ พอได้มีกินอยู่ ปลาค่อสองตัวพี่น้อง นอกนั้นก็มีแต่ขี้ฝอย นี่ ช่อนใหญ่สองตัว <laughs> พอได้ป่นครับผม มาอัปเดตเบิ่งกัน อัปเดตเบิ่งน้ำนี่นะ นำครับผม เป็นไง ก็ได้ใส่เบ็ดแล้วล่ะ แต่สิมีปลาบ่ทันละ แต่ขนาดตรงแต่แท้ยังบ่ลงนี่ ขาดโศกนำพร้อมกันไหม เป็นหู ไปพี่น้องกลับแล้ว ปลาค่อสองตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ นี่ ไปช่อน ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ กะเพิ่งจะมีน้ำมาครับผม นี่ เต็มไฮ่นาเลยบัดทีนี้ มันตกมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งคืน คักๆ เลยนี่แหละ แต่ว่าก็บ่ตกบ่แฮงครับ ตกรินๆ รินแหน่แฮงแหน่ เลยบ่ น้ำบ่ล้นเท่าใด ธรรมดาครับมันแฮงๆ มาอีหลีมันก็สิน้ำพุ้นครับ น้ำขาวจากภาคเลยไฮ่น่ะ ไป อัปเดตส่ำนี้แหละครับผม ปลาค่อสวยๆ ตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง จ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ